ปอร์เช่ประเทศไทย โดย AAS Group รังสรรค์กิจกรรมพิเศษ ในวาระเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปี ของคอลเลกชัน TAG Heuer Carrera และ Porsche 911 ที่ผสานความเป็นรถสปอร์ต และนาฬิการะดับตำนาน ผนึกกำลังจัดกิจกรรม preview สุด exclusive สำหรับคนรักนาฬิกา และรถสปอร์ต โดย AAS Group ร่วมกับ TAG Heuer ผู้ผลิตนาฬิกา luxury ชั้นนำสัญชาติสวิสสองพันธมิตรแบรนด์ชั้นนำ สานต่อเรื่องราวอันเป็นตำนานนี้ โดยการเปิดตัวนาฬิกาเรือนใหม่ Special Edition TAG Heuer Carrera Chrono Sprint Cross Porsche พร้อมจัดงาน preview สุด Exclusive เชิญกลุ่มผู้สนใจที่หลงใหลในเรือนเวลา และแขกคนสำคัญของแบรนด์ ได้ชมคอลเลกชันนาฬิการุ่นหลักอย่างใกล้ชิด เมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมา ณ บูติกแห่งใหม่ของ TAG Heuer ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน ชั้น M ฝั่ง North โดยคอลเลกชันรุ่นไฮไลท์ของงาน จะเป็นนาฬิการุ่นไหนไปไม่ได้ นอกจากนาฬิการุ่น TAG Heuer Carrera Chrono Sprint ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้ ในเดือนกันยายนที่มาพร้อมกับดีไซน์ 2 รูปแบบทั้ง steel และทอง ซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้ นับว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปี ของคอลเลกชัน TAG Heuer Carrera และ Porsche 911 ที่มีผสานความเป็นรถสปอร์ต และนาฬิการะดับตำนานเข้าด้วยกัน พร้อมเทคนิคกลไกแบบพิเศษที่น่าจับตามอง ซึ่งออกแบบมาเพื่อการจับเวลารอบสั้นๆ อย่างแม่นยำ ผ่านกลไก TS20-08 ที่เปรียบเสมือนกระจกสะท้อนการเร่งความเร็วของ Porsche 911 จาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 9.1 วินาที เข็มกลางนาฬิกา สามารถเร่งความเร็วอย่างรวดเร็ว ตามด้วยค่อยๆ ลดความเร็วลงในช่วงเวลา 60 วินาที และเริ่มจับเวลาใหม่อย่างรวดเร็ว